Mini Warriors Reborn เปิดให้บริการในสโตร์ไทยเฉพาะ Android แล้ว Mini Warriors Reborn เป็นเกมมือถือแนววางแผนกลยุทธ์ Real Time RTS ที่ผสมผสานกับการสะสม และอัปเกรด ตัวละครฮีโร่ในรูปแบบที่ผู้เล่นจะได้สร้างกองทัพขนาดเล็กแต่ทรงพลังเพื่อเข้าห้ำหั่นกับศัตรูในสมรภูมิอันกว้างใหญ่ เกมนี้มักจะมีโหมดการเล่นที่หลากหลายเช่นโหมดเนื้อเรื่องที่ผู้เล่นจะได้ผจญภัย ไปในดินแดนต่างๆ เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และปลดล็อกฮีโร่ใหม่ๆ รวมถึงเรียนรู้เรื่องราวของเกม นอกจากนี้ยังมีโหมดท้าทาย หรือโหมด PVP ที่ผู้เล่นจะได้ทดสอบฝีมือการจัดทัพ และวางแผนกลยุทธ์กับผู้เล่นคนอื่นๆ จากทั่วโลกเพื่อไต่อันดับ และเกมนี้มักจะมีโหมดการเล่นที่หลากหลายเช่นโหมดเนื้อเรื่องที่ผู้เล่นจะได้ผจญภัย ไปในดินแดนต่างๆ เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และปลดล็อกฮีโร่ใหม่ๆ รวมถึงเรียนรู้เรื่องราวของเกม นอกจากนี้ยังมีโหมดท้าทาย หรือโหมด PVP ที่ผู้เล่นจะได้ทดสอบฝีมือการจัดทัพ และวางแผนกลยุทธ์กับผู้เล่นคนอื่นๆ จากทั่วโลกเพื่อไต่อันดับ และรับรางวัล